มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยคณะเกษตรศาสตร์เตรียมพร้อมจัดงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมเกษตรเพิ่มมูลค่าเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย จากพระราชกรณียกิจที่ทรงใช้หลักวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีของพสกนิกรทั่วแผ่นดินไทย และเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานของมหาวิทยาลัยในด้านการเรียนการสอน งานวิจัย การบริการชุมชน และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อเผยแพร่ความรู้ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี นวัตกรรมทางการเกษตรของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ให้แก่เกษตรกร นักเรียนนักศึกษา และผู้ที่สนใจสนับสนุนการเผยแพร่กิจกรรมของกลุ่มเกษตรกร กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน และเผยแพร่ให้สังคม เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเกษตรต่อการพัฒนาของประเทศ ซึ่งจำเป็นต้องมีการพัฒนาคน และองค์ความรู้ควบคู่ไปด้วยกัน โดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อาทิหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และบริษัทภาคเอกชนร่วมจัดงาน ในงานจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ สุดยอดนิทรรศการเกษตรมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้ การจัดสวนเพื่อการท่องเที่ยว โคกหนองนา สัตว์เศรษฐกิจ สัตว์เลี้ยงสวยงาม ทุ่งทานตะวัน สวนดอกไม้หลากสี อุโมงค์พืชผัก ระบบเพาะปลูกพืชไฮโดรโปนิก การผลิตมะเขือเทศในโรงเรือน นวัตกรรมผลงานวิจัย ผลงานทางวิชาการ ผลผลิตจากการเรียนการสอน กรมปศุสัตว์จัดการประกวดความสวยงาม การแสดงนิทรรศการ การออกร้านจำหน่ายสินค้าของเกษตรกร บริษัทเอกชน เครื่องจักรกล อุปกรณ์ต่อพ่วง และเทคโนโลยีการเกษตร พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์เลี้ยง สินค้ากลุ่มชุมชน และเกษตรกร การเสวนาวิชาการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การแสดงดนตรีและศิลปวัฒนธรรมนักเรียนนักศึกษาเยาวชนเป็นต้น จึงขอเชิญชวนประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมชมงาน งานเกษตรอีสานใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมฟรีตลอด สิบ วัน สิบ คืน ณ พื้นที่กิจกรรมคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อากริ ดอท ยู บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สาม ห้า ศูนย์ สอง